ใครไม่กินผักท้องผูกขับถ่ายไม่เป็นเวลามาทางนี้ วันนี้เราจะไป Chiwi Detox Clinic ตั้งอยู่ข้างปั๊มเชลถนนบายพาสเราจะมาล้างลำไส้กัน เนื่องจากไม่ค่อยกินผักท้องผูกบ่อยมาก บางทีก็ขับถ่ายไม่เป็นเวลาขับถ่ายไม่สุด อาจจะมีนมอุนจิเกาะอยู่ที่ผนังลำไส้ก็ได้ สะสมไว้นานๆมันจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเจ็บป่วย ที่เราเลยมาดีท็อกที่ Chiwi Detox Clinic กัน ก่อนอื่นเราก็มาซักประวัติแล้วก็ consult กับคุณหมอนะ หลังจาก consult กับคุณหมอเสร็จเราก็จะเข้าห้องกันเลย เข้าไปครั้งแรกคือห้องสะอาดมาก ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ตอนเข้าไปตื่นเต้นมาก คิดในใจนี่เราโดนสวนตุ้นเหรอวันนี้ พี่ๆพนักงานคอยแนะนำและให้บริการดีมาก หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนชุดกันเพื่อเตรียมตัว